สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งกันอีกเช่นเคยในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาเรียนกันในเรื่อง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช ตอนที่ 1 นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนต้องอธิบายปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนต้องเขียนสรุปปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตเป็นแผนผังความคิดได้นะคะ ข้อที่ 3 นักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้และก็มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเนี่ย เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช 1. กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะน้องๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโต ก็คือ น้ำ อาหาร อากาศ วันนี้เราจะมาดูปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้พลอยได้รับการบ้านจากครูไพลินมา1 ชิ้น เราไปดูกันนะคะ ว่าการบ้านที่ว่านั้นคืออะไร
หนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
วันนี้กลับบ้านเร็วนะลูก
วันนี้หนูมีเรื่องสงสัยมาถามพ่อด้วยค่ะ
ได้สิลูก แต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า แล้วเราลงมาคุยกัน ไหน สงสัยอะไรว่ามาเลยจ้า
พ่อเคยได้ยินนิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไหมคะ
เคยสิจ๊ะ
แล้วเรามีต้นถั่วยักษ์อย่างที่ในนิทานบอกหรือเปล่าคะ
ถ้าพลอยอยากรู้ เราลองมาปลูกต้นถั่วกันดีไหมลูก
เอาค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์การทดลองต่อไปนี้ เพื่อนำมาเป็นส่วนประกอบในการปลูกต้นถั่วของเรากันนะลูก กระถางต้นไม้2 ใบ ดิน เมล็ดถั่วเขียว แถบกระดาษ กรรไกร กาว ปากกาเมจิก แล้วก็ใบงานสำหรับบันทึกผลการทดลอง เรามาเริ่มเตรียมกันเลยดีกว่านะลูก ก่อนอื่นเราก็ต้องแช่เมล็ดถั่วเอาไว้ในน้ำก่อน1 คืน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยเอาเมล็ดถั่วพวกนี้ใส่กระถางนะลูก
ค่ะพ่อ ช่วงนี้ชี้แนะ
การนำเมล็ดพืชไปแช่น้ำเป็นการทำให้เปลือกของเมล็ดพืชอ่อนตัวลง ทำให้เมล็ดมีการงอกได้เร็วขึ้น ถ้าหากน้องๆไม่ต้องการแช่เมล็ดพืช ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่เมล็ดที่ไม่ได้แช่น้ำ อาจจะใช้เวลางอกที่นานกว่าเมล็ดพืชที่ผ่านการแช่น้ำมาก็ได้ค่ะ วันรุ่งขึ้นพลอยรีบตื่นขึ้นมาแต่เช้า เพื่อจะมาดูถั่วที่แช่เอาไว้
ตื่นแต่เช้าเลยนะพลอย
ลอยอยากออกมาดูว่าต้นถั่วที่แช่น้ำเมื่อวานเป็นยังไงบ้างแล้วค่ะพ่อ
เปลือกนิ่มลงแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มทำการทดลองกันต่อเลยนะลูก นำดินใส่ลงในกระถางที่เตรียมไว้ทั้งสองกระถาง แล้วเขียนหมายเลขของกระถางเอาไว้ด้วยนะลูก จากนั้นก็เอาเมล็ดที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้ว มาใส่ลงในกระถางที่ใส่ดินไว้เรียบร้อยแล้วทั้งสองกระถาง กระถางใบที่หนึ่งรดน้ำ ส่วนกระถางใบที่สองไม่ต้องรดน้ำ สังเกตการเจริญเติบโตทุกๆ2 วันนะลูก
ค่ะพ่อ
2 วันผ่านไป วันนี้เป็นวันสังเกตการเปลี่ยนแปลงของต้นถั่วครั้งแรก นับจากผ่านการทดลองมา2 วัน พลอยจึงรีบชวนพ่อมาดูและจดบันทึกผลที่ได้
พ่อคะ ต้นถั่วสูงขึ้นมานิดนึงด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพลอยไปเอาแถบกระดาษ ปากกาเมจิก กับกาวมานะลูก แล้วเรามาวัดความสูงของต้นถั่วกัน วัดได้แล้วก็ใช้ปากกาขีดเส้นลงบนกระดาษ แล้วก็ตัดออกมาแปะบนตารางบันทึกผล จากนั้นเราก็มาวัดต้นถั่วในกระถางใบที่สองกัน
ทำไมต้นนั้นไม่สูงเหมือนต้นนี้เลยนะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปลูก มันอาจจะสูงก็ได้นะ แต่อาจจะช้า เราต้องสังเกตไปอีก5 ครั้งนะ
แล้วเราต้องทำอย่างไรต่อไปคะพ่อ
เราก็ต้องรดน้ำไปทุกวันอย่างเดิม แต่ต้องทำในกระถางเดิมนะลูก ส่วนกระถางที่เราไม่ได้รดน้ำ เราก็ไม่ต้องรดนะลูก
2 วันผ่านไป
วันนี้ตื่นมาสำรวจต้นถั่วอีกแล้วเหรอลูก
ค่ะพ่อ วันนี้มันก็สูงขึ้นอีกแล้วค่ะ
อย่าลืมวัดความสูงแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมนะลูก
ค่ะพ่อ
พลอยตื่นขึ้นมาสำรวจต้นถั่วที่ปลูกทิ้งเอาไว้ทุกๆ2 วัน จนครบ5 ครั้ง ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นถั่ว
พ่อคะ ต้นถั่วในกระถางใบที่หนึ่งสูงเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ในกระถางใบที่สองที่ไม่ได้รดน้ำจะเหี่ยวเฉาและหยุดความสูงไว้ตั้งแต่ครั้งที่สองแล้วค่ะ
แล้วพลอยคิดว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะลูก
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองช่วยพลอยคิดสิคะว่า เพราะเหตุใดต้นถั่วทั้งสองกระถางถึงมีความแตกต่างกัน ที่ต้นถั่วทั้งสองกระถางมีความสูงไม่เท่ากันนั้น เป็นเพราะว่า ต้นถั่วในกระถางใบที่หนึ่งนั้น ได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ต้นถั่วมีการเจริญเติบโต ความสูงของต้นเพิ่มมากขึ้น จำนวนใบก็มีมาก ในขณะที่กระถางใบที่สองที่ไม่ได้รับการรดน้ำเลย ต้นถั่วก็จะเหี่ยวค่ะ จากการทดลองนี้สรุปได้ว่า น้ำเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชปัจจัยหนึ่งค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
นอกจากน้ำจะเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชแล้ว น้องๆคิดว่ายังมีสิ่งอื่นอีกหรือไม่ที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช
น้องๆทราบไหมคะว่าถั่วงอกเจริญเติบโตมาจากอะไร
พ่อมีการทดลองอีกอันหนึ่งพลอยสนใจจะลองทำดูไหมลูก
สนใจค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันก่อนเลยดีกว่า
ต้นถั่ว2กระถาง กล่องดำ1ใบ ตารางบันทึกผลการทดลอง
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราต้องตั้งกระถางต้นถั่วทั้งสองไว้ในที่ที่มีแสง รดน้ำทั้งสองกระถางให้เท่าๆกัน แล้วใช้กล่องดำรอบกระถางต้นถั่วกระถางที่สองเอาไว้ ทิ้งเอาไว้ก่อนนะพลอย แล้วพรุ่งนี้ก็มารดน้ำทั้งสองต้นนี้ใหม่ แต่ต้นที่มีกล่องดำปิดอยู่ก็ต้องปิดต่อไปนะจ๊ะ จนกว่าจะครบ7 วัน แล้วเราค่อยมาดูกันอีกที
ค่ะพ่อ
พลอยหมั่นมารดน้ำให้กับต้นถั่วทั้งสองต้นทุกวัน จนเวลาผ่านไป พลอยเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นถั่ว 7 วันผ่านไป
เอาละวันนี้ก็ครบ7 วันตามที่เราตั้งเวลากันเอาไว้ เรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่านะลูก ว่าต้นถั่วของเราจะแตกต่างกันมากมะ พลอยว่าต้นถั่วสองต้นนี้มีลักษณะเป็นยังไง
ต้นแรกที่ไม่ได้อยู่ในกล่องดำมีการเจริญเติบโต ดูแข็งแรงดีค่ะ ส่วนต้นที่สองที่มีกล่องดำปิดเอาไว้ สีจะออกขาว ลำต้นสูง ยาว ใบเหลืองซีด ดูไม่แข็งแรงค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองดูสิคะว่าเพราะเหตุใดต้นถั่วทั้งสองต้นจึงมีความแตกต่างกัน ที่ต้นถั่วทั้งสองต้นมีลักษณะที่แตกต่างกันก็เพราะ ต้นแรกได้รับแสงและน้ำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ต้นถั่วมีการเจริญเติบโตที่ดีและแข็งแรง ส่วนต้นถั่วต้นที่สองได้รับน้ำแค่เพียงอย่างเดียวแต่ไม่ได้รับแสงแดด ทำให้ต้นถั่วมีลักษณะผอมซีด ลำต้นสูงยาวขาว ใบมีสีเหลืองซีด และไม่แข็งแรง จากการทดลองนี้จึงสรุปได้ว่า แสงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช และนอกจากนี้ แสงยังช่วยสร้างคลอโรฟิลล์หรือสารสีเขียวให้กับพืชอีกด้วยค่ะ
อย่างนี้พลอยก็อาจจะมีโอกาสเห็นต้นถั่วยักษ์เหมือนแจ็คได้ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ลูก พืชทุกชนิด ถ้าได้รับน้ำและแสงอย่างสม่ำเสมอ ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีจ้า
น้องๆ คะ พืชสามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ โดยใช้แสงอาทิตย์เป็นตัวช่วย โดยกระบวนการสร้างอาหารเองนี้เราจะเรียกกันว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
สิ่งที่พืชต้องการเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตก็คือ น้ำและแสงค่ะ พืชที่ขาดน้ำจะมีลักษณะเหี่ยวเฉา และถ้าไม่ได้รับน้ำ พืชก็จะตายในที่สุดค่ะ
พืชที่ไม่ได้รับแสง ลำต้นจะมีสีขาวซีด และใบสีเหลืองซีดค่ะ
ในการเจริญเติบโตของพืชนั้นต้องอาศัยน้ำและแสงช่วยให้พืชเจริญเติบโต ส่วนสิ่งที่ไม่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชคือไส้เดือนดินค่ะ การนำเมล็ดถั่วไปแช่น้ำเพื่อเป็นการทำให้เปลือกของเมล็ดถั่วอ่อนตัวลงทำให้เมล็ดถั่วมีการงอกได้เร็วขึ้นค่ะ
การทดลองสนุกๆยังไม่หมดเท่านี้นะคะน้องๆ ครั้งหน้าจะมีการทดลองอะไรมาฝากน้องๆอีก ต้องติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สรุปนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช ในคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ดูเนี่ย ในวันนี้นะคะ มีอยู่2ปัจจัยก็คือน้ำแล้วก็แสงนะคะ พืชต้องการน้ำในการเจริญเติบโต แล้วก็แสงในการสร้างอาหารนะคะ ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ เป็นงานเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวคุณครูมีงานให้นักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 46 ข้อที่ 5 ตอบคำถาม ดูรูปภาพแล้วตอบคำถามนะคะ สังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถาม ภาพ A แล้วก็ภาพ B ภาพใดที่พืชเจริญเติบโตได้ดีเพราะเหตุใด นักเรียนไม่ต้องวาดภาพก็ได้นะคะ เขียนแค่ว่าสังเกตภาพแล้วตอบคำถาม ภาพใดที่พืชเจริญเติบโตได้ดีเพราะเหตุใด แล้วก็เขียนคำว่าตอบลงมาแค่นี้นะคะ ตอบแค่2บรรทัดก็พอละค่ะ สำหรับงานในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ